กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รอติดตาม two piece ของผมอยู่ ก็เวลอาจจะไม่เพิ่มไม่ค่อยเพิ่มเพราะผมทีนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ ถ้าเสียงมีอะไรแปลกๆไปหรือรบกวน ขอทักไปด้วยเราจะมาสอนตีบอสใหม่นะ เอ่อผมขอแนะนำให้เวลคุณประมาณนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่งพันห้าร้อยได้นะ ให้คุณ save spawn point ไว้ตรง ที่นี่มันไม่มี set spawn point นะครับ ให้คุณไปตรงนี้ก็ได้ หรือเกาะบอสคิงก็ได้นะครับ โอ้ ได้มาเฉย ปึ๊บปึ๊บ ขอขอ อืม มาต่อกันเลยครับ ให้คุณเคลือบฮาคิ โดยใช้ผลโอเปะนะโอเปะโอเปะ ปึ๊บปึ๊บให้คุณกดทีกระโดดขึ้นไปครับ นี่นะนะเอา สุดยอด มัน cooldown อยู่ปุ๊บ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 ว้าว คือนาที คือตัวนี้แล้วกัน ให้คุณขึ้นตรงนี้นะ มันจะมี เทคนิคการหลบขึ้นดาบของมันอยู่นะครับตั้งแต่ก่อนกัน ให้คุณแบบเลื่อนเมาส์ออกสุดนี้เลยเนี่ย ขึ้นมาครับ นี่ อ้าว อ้าว what ไหนขึ้นดาบโอ้นี่ ว้าวลืม set spawn บอก บอกคนอื่นลืมแต่ตัวเองลืมเซต สุดยอด ขี้เกียจเซตแล้วนะของผมไม่เสร็จ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ก็ขอโทษด้วยเสียเวลา จะกดไป มันนี้แล้วก็กด ไปต่อไปเรื่อยๆจะมี เกม วันพีชใหม่อีกหนึ่งเกมนะก็รอติดตามเร็วๆนี้ นะครับ เกมมา เอ่อผม ขอขอพูดก่อนผมอัดวันที่ ยี่สิบเก้าเดือนหนึ่ง สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่คลิปนี้นะอัดตอนนี้ นะครับซึ่ง ในอนาคตค่อยจะอัปเดตบอร์ด บอร์ดบอสต่างๆนะครับ ผมอัดวันนี้นะ ผมก็เลยนี่ซูมเข้ามาใกล้ๆได้ นี่ปุ๊บปุ๊บให้กูกระโดดเนี่ย มันมี ดักเขียวเนี่ยกดตัว X ไป กดตัว Z ดูผิดแล้วก็กด X กด X นะครับเอาดาบมาฟันเลยนะ เนี่ยปุ๊บเนี่ย ถ้าเราอยู่ชิดๆมันไว้นะเนี่ย มันจะได้ไม่โดนขึ้นดาบแล้วกด X กด Z ประมาณเนี้ย เนี่ย พอใช้ skill เสร็จก็กดกดดาบ พอ cooldown ก็กด Z นี่ปุ๊บปุ๊บได้แล้ว เทคนิคการฆ่าบอส ถ้าใครมีเทคนิคที่ง่ายกว่านี้คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ นะก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้กดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า